นี่เสียงนี้เลย นี่นี่นี่ท่อ
อ้าว ไหนบอกไม่เอาท่อไง
ทำแค่ปลายเสียงเดิม
เสียงเสียงเสียง
จริงป่ะ
ใช่
เอาแบบนี้แหละ
เราทำตรงนี้สีดำหมดเลย
ไม่เอา
เอาแผ่นตรงนี้สีส้มด้วย
ไม่เอาไม่ชอบ
เอา แล้วล้อแบบนี้ชอบไหม
ไม่ชอบเนี่ยมันใหญ่เนี่ย เอาแค่
สรุปร้านแต่งไม่ดีว่ะ
ใหญ่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวเบรกส้มเห็นนะถูกใจไหม
ถูกถูกใจไหม
ไม่
ทำไมถูกใจด้วย
ไม่ถูกใจตรงตังนี่แหละ
แต่งอะไรมาเมียกูไม่เอาอะไรสักอย่าง
นี่แหละ ไม่ได้เป็นตามที่พูดเลยบอกว่าล้อไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ไม่ใช่ของ
ก็อยากให้เมียขับรถดีๆ
ป้ายแดง
จะไปไหนพวกกระวาว
เออ
แต่ไฟเห็นไหม ชอบไหม
ปวดหัวกับปวดหัวกับท่อกับล้อ
ไฟรูปหัว ใครเขาก็เห็นว่าสวยกันทั้งนั้นแหละ
โหล้อเกินฮัลโหล
มีอยู่คนเดียวที่ ที่มองอยู่คนเดียวที่
อ่าให้เขาเคลียร์กันนะครับ <laughs> เรามีหน้าที่แต่ง
ไม่ก็ตอนแรกบอกล้อไม่เกิน
เกินมานิดเดียวเอง
ไม่นิดเดียวหรอกสองนิ้ว ผ่านแรงแล้วแรงถึงเมื่อวาน
อ๋อเมื่อวานเมื่อวานถึงก็นั่งเล็งเลย
แรงก็
เล็งผ่านรูปภาพอะนะ
ใช่ก็บอกว่ามันไม่มันน่า
นี่เดี๋ยวเราใส่สติ๊กเกอร์ตรงนี้สีดำ
นี่
เอาไหม
ชุดแต่งบาบัสนะครับ
ไม่เอา
ฮะ
เอาแบบนี้แหละ
เราทำตรงนี้สีดำหมดเลย
ไม่เอา ให้สีดำตรงนี้ก็พอแล้ว
แล้วแผ่นตรงนี้สีส้มด้วย
ไม่เอาไม่ชอบ
เอา อะไรวะ
เดี๋ยวนี้ทำสีดำเลย
ฮะ
เดี๋ยวใช้ไปก่อนฮะเดี๋ยวค่อยมาติดสติ๊กเกอร์ได้ตรงเนี้ยนะ
แต่อันนี้ไม่เอาล้อดำเอาแค่นี้แหละ
แล้วล้อแบบนี้ชอบไหม
ไม่ชอบเนี่ยมันใหญ่เนี่ย เอาแค่
สรุปร้านแต่งไม่ดีว่ะ
ร้านร้านแต่งไม่ดีร้านแต่งไม่ดี
ได้ เมียกูไม่ชอบอะไรสักอย่างเลย
หัว
แล้วนี่ชอบไหม
อืมก็ชอบแบบเรียบๆไปเลยไง
ผมสวยผมว่าสวยแล้วนะสวยแล้ว
สวยแล้ว
ก็ยังดีไงถ้าถ้ามีดำตรง
เอาเปลี่ยนตรงนี้เป็น บี ไหม
ไม่เอาชอบตัวที
ชุดชุดมันคือชุดแต่งบาบัสก็ต้องใส่บีอันเนี้ย
ไม่แต่
เอาไฟแบบนี้เอาไหม
แต่ชอบตัวที
ชอบตัวที
อ๋อ สรุปร้านไม่ดี แต่งอะไรมาเมียกูไม่เอาอะไรสักอย่าง
ไม่ใช่ร้านไม่ดีนี่แหละ ไม่ได้เป็นตามที่พูดเลยบอกว่าล้อไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้
ร้อยยี่สิบสองขนาดนี้
ล้อไม่เกินบอกว่า
ร้อยยี่สิบ
วัยรุ่น
ให้เอาให้ให้เอา
สองครับร้อยยี่สิบสอง
เออ
ยี่สิบ
นี่วัยรุ่นอเมริกาเขา
นี่
วัยรุ่นอเมริกาบ้าอะไร
เมื่อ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 สองวันก่อนเพิ่งมาสั่งใส่เบรก
เออ ไปใหญ่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวเบรกส้มเห็นนะถูกใจไหม
ถูกถูกใจไหม
ไม่
ทำไมถูกใจด้วย
ไม่ถูกใจตรงตังนี่แหละ
สวยแล้วหล่อแล้วสุดแล้ว
โอ้แต่มันก็สวยแต่มันล้อเนี่ยมัน
เอามาทำไฟฟ้าด้วยไหม
มันจะขับยากไหม
เอาไปลองใช้ดูก่อนเดี๋ยวก็รู้แล้วค่อยมาบ่นผมเอาไปใช้ก่อนวันหยุดเนี้ยเอาไปลองดู เออแล้วค่อยกลับมาบ่นร้าน
ร้านน่ะแต่งดีแต่ เนี่ย
เอาแต่เหี้ย
ผิดผิดสเปคจากที่โกโกหกเราไงว่ามันต้องอย่างนั้นอย่างนี้พอมาเราก็ถูกใจ
นะ
โอ้โหก็เนี่ยเห็นไหมมันล้นแค่นิดเดียว เนี่ยคนอื่นเขาเห็นมองนิดเดียวเอง สองนิ้วกำลังสวยๆ
กำลังสวย ตำรวจกำลังเรียก
เออนี่แหละประเด็นคือตำรวจนี่แหละ
นะ เออให้ให้เขาเคลียร์กันเองนะ นะพี่ตั้มว่าไงนะพี่
อันนี้ทำเพิ่มมาให้
นี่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 เสียงนี้เลยนี่นี่นี่
ก็
อ้าว
ท่อพองพอง
ไหนบอกไม่เอาท่อไงวะ
ทำแค่ปลายเสียงเดิม
เสียงเสียงเสียง
จริงป่ะ
ให้
ไม่เสียง
เสียงเงียบเสียงเงียบเสียง
แต่เสียงมันไม่มีทางเหมือนเดิม
เอาไปลองสตาร์ทดูอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ช่างเขา
เสียงเงียบเสียงเงียบเสียงเงียบ
แต่เสียงไม่มีทางเหมือนเดิม
สตาร์ท มันไม่ได้มาจาก ข้างหลังนี่เขาต่อแค่ช่วงนี้เองเขาต่อให้มันสวยงามเห็นป่ะเอาเออ
เงียบท่อเงียบครับ
เอาเงี้ย
ท่อเดิมท่อเดิมใส่แค่ปลาย
เขาใส่สวยงามเฉยๆเนี่ยไฟเห็นไหม
อ่า
ชอบไหม
ปวดหัวกับปวดหัวกับท่อกับล้อ
ไฟรูปหัว
อ่ะเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูก็ได้
มาเลยสตาร์ทเลยสตาร์ท
ไอ้ฟงมาวานสตาร์ทรถให้ดูหน่อยดิว่าเสียงมันเหมือนเดิมไหม
ไม่สรุปว่ารถรถเมียหรือรถอะไรเนี่ยงง
สรุปรถ
ของใครกันแน่สรุปรถใครกันแน่
อ่ะ
รถเขาหรือรถตัวเอง
รถตัวไง
เออแล้วทำไมมันแต่งเยอะอย่างนี้
มันแต่ง
เขาขับ
ขับเดิมๆยอมเดินดีกว่า
เอ้ยขับเดิมๆย้อนเดินดีกว่า เออเอาเว้ยเอาเว้ยแต่คู่นี้มันนะได้หลายไลค์เลยนะดูนะ อ่ะฟังเสียงท่อฟังเสียงท่อ
อ่าสตาร์ทสตาร์ทเสียงเดิมท่อเดิมแค่แค่โชว์ปลายโชว์ไอ้นี่เฉย
อ่ะ ฟังเสียงหน่อย
โชว์ปลายให้มันดูสวยงามเฉย
เอามึงสตาร์ทยังอ่ะ เนี่ยสตาร์ทแล้ว อันนี้อยู่ในรอบไฮบริด เดี๋ยวนี่สตาร์ทแล้วนี่ไงนี่รอบรอบรอบน้ำมันแล้ว ไม่มีเสียงเหมือนเดิม
จริง
จริงป่ะเนี่ย
ไปเหยียบคันเร่งดิ
เอาไปเหยียบดูอ่ะ ท่อเดิมแค่เขาโชว์ปลายเฉย
เนี่ยเหยียบแล้ว เหยียบเนี่ย เงียบเหมือนเดิม ก็เขามาสั่งเมื่อวานว่าเอาท่อเปลี่ยนท่อหน่อยแต่เอาแบบเดิมๆโอเคจบตัดปัญหา
อันเนี้ยรับให้แล้วรับให้แล้ว
มันทำอะไรไม่ได้แล้วไง
ไม่ก็รู้ไม่ชอบเสียงดังก็เลยไอโชว์ปลายหน่อยเดียว
เออ ไม่แต่ถ้าจะให้ถอดก็คงไม่ได้ไงใช่ไหม
โชว์ปลายหน่อย
เมื่อวานแอบมาสั่งเรียบร้อยเลย
ว่าแล้วมัน
แล้วมันดูไม่เนี่ย ไหลป่ะมันดูแบบ
อ่ามันดูมีของเล่นอ่านี่ท่อ Akrapovic ครับ
ไม่แต่ ไม่เรื่องของเรื่องคือมันของเขาไง
อ๋อ
มันไม่ใช่ของ
ก็อยากให้เมียขับรถดีๆ
มันป้ายแดงนะ
เนี่ยไปไหนพวกกะว้าว
เออพวกว้าว
ป้าเอารถลูกมาขับเหรอ
ป้ารถลูกอะครับ อ่า นี่คือ tank สามร้อยนะฮะ ก็ เอฟ ซี ที่ศรีราชานะครับนะ เจ้าของบริษัทศรีราชาการเคมนะครับนะ ก็ใครๆก็รู้จักนะฮะ ก็มารับรถคันนี้นะ ก็เดี๋ยวให้เขาเคลียร์กันก่อนดีกว่านะ <laughs> เดี๋ยวมารีวิวฉบับเต็มกันครับผมอ่ะฝากไว้แต่แค่นี้ดีกว่า